อ่านี่ครับวิธีเช็ค อาอาการของสกูตเตอร์คันเล็กนะครับ ที่ลูกค้าแจ้งว่าเปิดกุญแจแต่บิดคันเร่งไม่ไปนะครับ ให้เช็คอยู่สองจุดนะครับ จุดแรกคือสายคันเร่งนะครับ สายคันเร่งที่ตัวนี้ ขยับแบตออกมาก่อนดีๆนะครับ จะเอา ขยับยกแบตออกมาไว้ข้างนอกก่อนก็ได้ เราจะได้ดึงกล่องควบคุมออกมาใกล้ๆทีนี้ สายคันเร่งมันจะเป็น สามสีนี้แดงดำเขียวนะครับ ลองดูว่าปลั๊กตัวนี้หลุดหรือหลวมหรือเปล่านะครับ เนี่ยลองไล่เช็คดู ลองดูเขี้ยวข้างในเนี่ยครับว่ามันเข้ากันดีไหมเนี่ยครับ นะครับแล้วเสียบไปใหม่ จุดที่หนึ่งนะครับ ชุดนี้สายคันเร่งนะครับ จุดที่สองนะครับเป็นมอเตอร์ สายมอเตอร์นะครับ สายมอเตอร์จะเป็นตัวนี้ เหลืองเขียวเนี่ยครับ หลังสายจะเป็นแดงดำ นะครับ เราเรา ถอดแค่ตรงนี้ออกมาดูก็ได้ มันจะมีเขี้ยวอยู่ด้านในเนี่ยครับ ลองดูว่าเขี้ยวตัวนี้มันอาจจะไปชิดด้านในเกินไปทำให้มันเวลามันเสียบเข้าไปหากันนะ มันไม่โดนกันนะครับ ลองไล่เสียบเข้าไปดูใหม่ นะครับ ลองเช็คสองจุดนี้ก่อน ถ้าถ้ารถติดแต่บิดไม่ไปนะครับ แล้วก็เอาตามนี้ก่อนแล้วกันครับผม อ่าแล้วก็อีกอีกจุดหนึ่งนะครับ ให้เช็คสายคันเร่งที่ที่หัวตัวนี้นะครับ อ่าขันน็อตข้างใต้นี้สองตัวเปิดอันนี้ออกมาก่อนนะครับ เปิดอันนี้ออกมาแล้วก็จะเจอสายนี้ อ่าปลั๊กคันเร่งจะเป็นสีนี้นะครับ นี่นะครับ ลองเช็คชุดปลั๊กสีนี้ดูนะครับ จะเป็นสายคันเร่งที่มาจากตัวนี้นะครับ มือบิดมือบิดเนี่ยครับ นะครับ ว่ามีหลุดหลวมหรือเปล่านะครับ โอเคครับ